ละเท่าเอ้ยบ่มีเงินปากบ่ได้นะแน่นอังอยู่อือลือซ้ำกับปลาหนองผือโดยบ่มีตัวบอน
จังสัน
ฟ้าบอกมาไว้ไว้ถอนเฮาสิหาเงินใส่ไปใส่เพิ่นเกินเจ็ดวันบ่ได้หาใส่อย่างเร็ว
เออ
ฉันมาถูกอกถูกใจแท้แม่ท้องเอ้ย้
โอ ยเอาจังสี่สะเถา
เอาจังไหนแม่ท้อง
ให้เจ้าดันออกไปเหตุการณ์เหตุงานสะเถาเอ้ยไปรับจากรับบาย
อืม
พ่อในเงินนั่นมาใส่หนี้ใส่สินสะดอกเท่านี
ห่วย้คันจะว่าจังสั้นก็คืออยู่จะได้มาท่องเนาะ
เออ
อ้าวคันว่าจังสั้นหลังจากนั้นเท่าตาเงินบทลำพันแล้วจึงไปทำการตามหน้าที่ของตนก็มีนักกาละครั้งนั้น
บาด เน ในตอนนี้ โยมแม่ เอ้ย ตอนนี้ขอกล่าวความพอเป็นวางพอเป็นคุ้ง พอเป็นถุงเป็นพายกระต่ายเน้นดอกหรือแย่ นา แย่ขันท่านหลวงพ่อเท่าเมียนินจะบอกสั่งอา กำลังไก่ทาสร้างหามสากำดอกไฟ แม่ เมียใหญ่เอ้ยในตอนนี้กล่าวถึงเมียผู้มีแก้วผู้ที่สื่อว่ายายทอง นางตึกตวงหวนคิดเรื่องที่จนนั้นจำให้ ว่าไผ่พาจนแถมผัวกับเมียทั้งคู่ ดูออกจนเลือนบ้านแต่ป่านนั้นกะบอรวย อุ้ยเดนอสิว่าโชคบ่เข้าช่วยเหลือเสียโทษดวงชะตา ก็ยังเป็นปัญหาบ่อาจหวนนั้นเห็นพอ อุ้ยเด็ก น้อง อุ้ยเด็กน้องแม่นยังนอ ทั้งเป็นขวาทั้งเป็นขวา ทั้งเป็นเขียวทั้งเป็นปวงเป็นเปียวเป็นสะเหตุเชนขันในเห็นบันดอกบอนหอม คิดอยากหูเหมือนทุกความนั้นซ้อมเบิ่งเห็นถึงทองเห็นถึงดองถึงปูนันมูหอยซิวกงอา บุญเพสูงเพียงฟ้าน้ำพาบนดอกพ้นพอ กำเพขอดอยู่โอโยกะวางเทียมอยู่ขี้ดิน เด็ก น้อ อยากหูยาวอยากหูกินมองมันบินนั่นหอมไปขันไฟพัวพาเป็นทุกข์ระทมดอกโหมเอา หรือแม่นเท่านั้นปางให้ผัวจนจรแม่นวังเมียน ยมแม่เอ้ยก็ให้หูตลอดเสียนนันสาแล้ว นา จังคอยวางนั่นละนา ศรัทธา โยม น้อม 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 ลา เอ็จบจากคำดอกเองอ่างสิดินวางไปที่ทามจะนำเอากุณตวงไก่บักไล่ทองหังกุณนี้มาเสียงบุญกำสั่งแต่ปางหลังขังแต่เก่า เพื่อให้หูเงินเข้า โอ้ยเพื่อให้หูดอกเงินเข้าตามที่ไฟประสงค์เด็ก น้อม เหตุที่ทุกข์ยากเขียนมันนั้นแม่นไผว่าแม่นสามีหรือพันยามผู้ที่พานั้นจนเยียงจึงเวียงวอนอินถึงฝ่านเทวดาให้เลี้ยงลามกะเสียทำเสียงขอมพอหาบันดอกบอนจน เด็กน้อย เสียงขาไก่ บักผู้จนโอ้ ยเลี้ยวแบ่งออกเป็นสองหมวกเด็ก น้อย หมวกเด้งดวกกับคนเอาเสพปนกันเรื่องล้วนส่วนหมวกสองเม็นนังเนื้อผสมกันป่าปนยัว ขันผัวพาอยากให้บัดเล่าคงจากนัก ขอให้ผัวผู้ข้าจงหยิบถือกมงคลเนียนเดือ โอ้ ยหากว่าเราพาจนให้ถือกมกหนังเนื้อ นา แม่ใหญ่เอ้ยเสียว่าอินถึงฟ้าเทวดาบันดลสวยเมื่อหมกเสร็จเรียบร้อยเสียวตั้งเวียงคู่เคียงอันนี้คือเหตุเรื่องข้าได้เสียงอธิษฐานโปรดจ งลิงเลยานในสว่างลงมาทั้งแต่ ว่าไผ่ผ้านั้นมองไม่ ทั้งจรจนจนคนจอย แม่ใหญ่เอ้ยก็ให้เรียบร้อยนั่นตามที่ นา ฝ่ายประสงค์นั้นละนา ศรัทธา โย น้อง แม่ใหญ่เอ้ย คอยแต่งงานกันกับเฒ่าตาเงิน หลายฝ่าลาปีลูกก็บ่มีน้ำกันจักคน เงินก็บ่มีแม่ใหญ่เอ้ยเท่าเงินก็ซื้อเงินซื้อๆหากบ่มีเงินพ่อบาท คอยซื้อทองก็ซื้อทองซื้อๆหากบ่มีทองพ่อก่อน แถมเป็นหนี้เป็นสินอีกหลายบาทหลายต่างแม่ใหญ่เอ้ยคอยมาคิดพิจารณาเบิ่งแล้ว เอ๊มันต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งผ้าถูกผ้าจนอย่างแท้แน่นอน บ่เท่าเงินผ้าถูกก็แม่นคอยนี่ละละหาผ้าเล่าถูกแม่ใหญ่ เมื่อนี้ให้เล่าไปรับจ้างรับบายหาเงินมาค้ำมาใส่หนี้ใส่สินย่าพอเศรษฐี คอยนั่นก็เลยเฮ็ดกับข้าวทาเล่าดอกแม่ใหญ่ กับข้าวมื้อนี้ก็ได้หมกไก่แม่บุญมีเอ้ยมีน้ำกันสองหมก หมกที่หนึ่งดันดูกับขนแม่ใหญ่ หมกที่สองนั่นหนังกับเนื้อ แม่คู่เอ้ยก่อนเสียดเขาได้อธิษฐานเสียงท้ายเทวดาเด้ อธิษฐานว่าจะได้วัตี ผู้ใดมากินข้าวมื้อนี้ถือกหมกดูกกับขนแสดงว่าผู้นั้นละผ้าถูกมาจนแม่คู่เอ้ย คันเท่าเงินเคยออกได้หมกดูกกับขนแสดงว่าเท่าเงินผ้าถูก คันเท่าเงินเคยหมกไก่ออกถึงหนังกับเนื้อก็แสดงว่าข่อยนี่ละผ้าเล่าถูกแม่บุญมี เมื่อยายทองได้ทำหมกไก่เช่นนั้นแล้วก็รอสามีจะมากินข้าวก็มีนักกาละครั้งนั้น
อัตตเรนะอาคันตวากล่าวฝ่ายว่าตาเงินไม่นานเนิ่นกลับจากทุ่งนาจึงเอ่ยถามสีภรรยาออกไปว่า แม่ท้องเอ้ย
เออ
แม่หยังน้อมีแนวอยู่แนวกินมาหิวหลายหิวคักเฝ้าหามาแต่แม่จะเฮ็ดหยังเนี่ยคือหอมอยู่ห้วยห้วยอยู่ไทยันเจ้าเนี่ย
บ่หอมจะได้เท่าเอ้ยเมื่อนี้เขาได้หมกไก่ตัว
หมอไก่
พ่อเฒ่าเอ๋ยมื้อนี้ข่อยขอขัดใจเจ้าไปหยิบเอาเองโลดเฒ่าเงินเอ๋ยข่อยหมกไก่ไว้หั่นสองหมกทวนทอกัน
บุย
เจ้าสิเอาหมกใดเจ้าก็เอาโลดพ่อเฒ่ามื้อนี้ข่อยได้หมกไก่ต่อเฒ่าหมกไก
บุยบุย่บุยหมอไก่ติเท่า
จ้า
ป้าโถมาดีคักดีแน่บ่ได้แท้สมาหอมคักหอมแน่เจ้าใส่หยังแน่ดะแม่ท้อง
โอ้ยข่อยใส่ผักอีตูต้องว่าสามสวนบ่เท่านี้
โอ้ยมาเว่าเป็นตาแหง่แถบู
บ่แหย่ได้สูตรนี่สูตรแม่ยายบุญมี
โอ้สวยแม่ยายบุญมี
เออเราสั่งข่อยว่ายายท้องขันห้าหมกไก่อย่าลืมผักอีตูสามสวนเด้อแล้วว่านั่นน่ะ
โอ้ขั้นสูตรยาบุญมีมันไข่อยู่
เออ
ย่านสูตรลูกไผ่บุญมีนี่ที่ละ
<laughs> มันเป็นอย่างละเท้า
มากง่ายโพด
<laughs>
เอาเอาเอาสิไปหาอยู่หากินเองได้แม่ท้องเด้อ
อ้าวไปกินเด้อเฒ่าอยู่ในครัวนั่นละเฒ่านี่อยู่ในครัว
โสสามีโตปนะฝ่ายผู้เป็นสามีเมื่อฟังวาจีของศรีภรรยาไม่รู้ว่าประการใดรีบเข้าไปในครัวไม่รู้ทั่วเรื่องที่มี หมกไก่อีหลีตัวละย่าย
จ้า
ป้าจะมาหอมคักหอมแน่แต่เอาประเทศสองหมกได้ยามมีบานี่
เท้า
เฮ้อ
ให้จักเส้นได้ไปหยังจะมาหลายแต่ยี่แม่
จังว่าขวดสีมือขวดสีลวดบางหันขวดผูกแขนเขาว่าขวดสีทกเอามานำอยู่
ข่อยจะมาถูกข่อยจะมาอยากอุบาทอุเบียแต่ยี่แม่เอ้ยข่อยซื้อท่องก็เจอหาว่ามีท่องพ่อเส้น
พอดีได้เท่าเขาว่าอยู่ข้อมีสามเซน
เฮ็ดจังไหนเท่า
มาเทียสามแล้วสิปลดเสร็จยามเขาพุทธเซนละเซนเลย
ตี แต่ว่าเบาเปลี่ยนเด้
โอ้ย
เออ
หมกไก่ ตายหาคือมีสองหมกเท่านั้นไก่มันตัวหน่อยบ่ยามีเอ้ย หมกได้นอเถือกหมกตับหมกเครื่องในนี่บ้าขันเอาหมกเทิงมันมอมือได้นอ เมียบันน้อยลำซี่มันอักอยู่อักกินอักแต่แต่ได้อักผัวนี่แนวแสบๆนี่บ้ากว่าจะหมกตั้งไตจะหมกไตขึ้นเทิงเอาหมกเทิงลงไตหรอกเว้ย ป้าใช้เบิ่งก็ดอกกระติบข้าวอุ้ยเขาก็ยังอุ่นใหม่ๆตัวละสมาดีแท้แม่ท้องกระไดโอ้ย มึงละกูสิเศร้าเหี่ยวเศร้าหิวบัดนี่ละ เปิดเบิ่งจักบาททักโอ้
โอ
ยตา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 ย้ตายตายตายบัดนี้
ย ตายตายตายลูกตกสางอีนั่งตกกีจะมาห้องแห้งถ้าพ่อเท้า
เอามันจะเป็นบาตีแม่ท้องเจ้านี่
บ้าอีหยังแนวนี้
เอาหมอไก่หามาแนวใดมีตะดูกับขนมันผู้ใดสิกินได้
เออ
อันเนื้อสังมั่งสามันไปใส่เหมือนเจ้าแกล้งไปตีแม่ท้อง
หมกหยังก็เท่านี้หมกหย
หมัอไก่มีตะดูกับขน
ง ดูกับขนอิลิติเท่า
เอาจะเบิ้งเพียงเองแงเป็นตะแง่คือข่อยว่านี่ตัวนี้
เจ้าฟังคอยเด้อ
ว่าเบิ้งดู
พ่อเฒ่าเอ๋ยอันหมกหนังกับเนื้อก็มีอยู่คือกัน
โอ้ย
เจ้านั้นหยิบผิดหมกเสียโทษหยังแต่ทางคอย
คักบ่บาด
อีกอย่างหนึ่งที่คอยหมกไว้ประสงค์เสียงดวงชาตาว่าไผผ้าไผทุกข์ให้หูจักดีหาย
เออ
หมายความว่าเจ้าหยิบได้หมกกระดูกกับขนแม่นบ่เท่าต่างเอ
แม่นล่ะแม่ท้อง
น เจ้านั้นผ้าคอยจนบ่แม่นจนอยู่น้ำคอยเท่าตาเงิน
เอาเอา เจ้าคือสิหูคักหูแน่ว่าข่อยผ้าทุกข์ผ้ายาก
เออ
เจ้าหมกไก่ไปสองหมก
ถูกต้อง
หมกแล้วเจ้าเฮ็ดจังใดเจ้าคือว่าข่อยผ้าทุกข์ผ้าจนแม่ท้อง
คอยได้อธิษฐานแล้วคอยกระจักหมก
เอ้ย
ข้าเจ้าบ่เสียคอยเจ้าก็เปิดเบิ่งหมกที่สองโหลดเท่าเอ้ย
อีหลีตัวเรา
หมกที่สองนั้นมีแตหนังกับเนื้อดูกกับขนบ่มีปน
เออ
เฮาสองคนควรป่ากันเสียงดวงไปคนละกรรมแล้วละเท่าตากเอิง
เจ้ามาสั่งเบ้าจังสันแต่แม่ท้องเอ้ยข่อยผ้าอยู่ถูกอยู่ยากกะอยู่มันไปจังสี่แม่หยังมันบ่แม่นย่ามปากันได้แม่ท้องเอ้ย
บ่ได้ดอกเท่า
เอ
อยู่ไปอยู่มาอยู่มาอยู่ไปกะบ่ห่างบ่มีดอกเพราะว่าเจ้านั้นผ้าคอยจนแล้วเท่าตาเอิง
้ย เออ อย่าป่าตัวเท่าข่อยเสียดายต้นบักทุเรียนพ่วงงามอยู่หลังบ้านเท่านี้แม่
ที่ มันมีจากต้นเท่านี้
ว่ามันที่หาหกต้นอยู่บ่พวกปีนาเขาว่าได้กินไว้ขมาปีนาได้กินแท้เท่า
ที่ ต้นใหญ่บ่เท่า
ไว้สูงถ่วมหัวผู้สี่สิบต้นบ่บู
โอ้ยเท่าเอ้ย
เออ
เอาละเท่ากันปากันทนีบ่ได้ผิดกันเถียงกันแต่อย่างใด
แมน
ให้เจ้าออกปากตานจ้าเว่าว่ามาเบิงเถาสั่งความข่อยเบิงเถาตากเอ้ย